สวัสดีสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟชนายุทธนะครับอยู่กับท้องตึงชาแนลครับวันนี้มาอยู่ที่อีท สเต็ก บางแสนนะครับตามคำขอมาแล้วนะครับโอ้โหเพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะมาวันจันทร์นะครับแล้วก็แบบ ลูกค้าเยอะมากนะตอนแรกคิดว่าลูกค้าไม่เยอะแต่ได้ลูกค้าเยอะมากลองแพนกล้องดูได้เลยครับตากล้องโอ้โหคือเขาปรับเปลี่ยนร้านใหม่ด้วยนะครับ ใช่ครับ เขาปรับเปลี่ยนร้านใหม่ครับผมก็คือว่า renovate ใหม่หมด เดี๋ยวมาสั่งอาหารกันก่อนนะครับว่าจะกินอะไรกันบ้างนะครับโอ้โหก็อีสเต็กนะคำว่าอีสเต็กมันคุณภาพอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าคุณภาพอยู่แล้วครับมาดูว่าเดี๋ยวผมสั่งอะไรกันบ้าง มาครับพี่น้อง สเต็กไก่ spicy ที่จริงอ่ะของเขาอร่อยนะ เนี่ยเขาหมักของเขาเองนะนี่ผมกินจิ้มแจ่ว
ตอนเรียน
อืม
ไม่คือสูง
โหอร่อยอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวอืมซอส อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นหมูสับ โอ้
ถ้าสมมติว่าเวลาไปกิน
คือประเด็นอ่ะเขามาเสิร์ฟก่อนไงมันเลยแบบว่าดูเนินหน่อย
หนีกูก็บอกว่ากูเมาใครกูไม่รู้
อืม ร้อนนะแต่อร่อยอร่อยมาก เนี่ยกินหมูสับ อืม อร่อย อันนี้เป็น อันนี้จะเป็น
จ้า
ข้าว กะเพรา สเต็กหมู ปลา โหเต็มเต็ม อร่อยอร่อย ต้องมาลองครับ ที่สเต็กบางแสนถือว่าอร่อยมากนี่ยังไม่ครบนะเดี๋ยวมีมันบดอบชีสเด็กสั่งข้าวโพดมาดูว่าเป็นไง มาเลยครับพี่น้องอันนี้เป็น มันบดข้าวโพดอบชีสดู อืมขอไปหนึ่ง โอ้โห ดูทรงร้อนอยู่นะครับเนี่ย ขออนุญาตเป่า หอมมันบดหอมชีสมาก
ยังไง
โอ้
มึงบอกว่า น้องใหม่น้องใหม่
ขออนุญาตกินคำเดียวก่อนร้อนจัดแต่อร่อยมาก
น้องใหม่
อืม อืม อืมอดใจไม่ได้
แบบ
ดู
แต่มันเหมือนจริงๆนะเว้ย กูมาขายเลยอ่ะ
อืม อร่อยมาก อืม ได้ texture ของความความมันความเค็มแล้วก็ ชีสแบบยืดๆข้าวโพดหอมๆแล้วก็ มันบดแบบนุ่มๆอร่อยจริง ต้องที่อีท สเต็กบางแสนครับผม